สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้ลูกค้าให้มาเปลี่ยนลูกหมาก เปลี่ยนบูทหาง บูทตรงเตงหางพ่วงนะครับ ทั้งตัวใหญ่และก็ตัวเล็กนะครับ เพราะว่า ช่างเคยทำคันนี้ไปประมาณปีกว่า ปี นับถ้านับเดือนก็ ปีไม่ถึงครึ่งปีประมาณ ปี 4 เดือนครับ ก็ ลูกหมากตัวใหญ่ตอนนั้นก็ยังไม่เห็นเสีย เป็นเรื่องเป็นราวเนาะเพราะเห็นแบบว่าเพิ่งจะซื้อมาไม่นานแล้วช่างก็เลยมาเช็ค ช่วงล่างด้านหลังไปนะครับก็มีเปลี่ยนแขนลูกหมาก ไปแขนหนึ่งเพราะเนื่องจากดูมันขยับมันรูดจะขยับนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแขนไปแล้วก็ปรับตั้งหางใหม่ ทำวันนั้นทำ2คันเนาะ ก็ คันหนึ่งก็ ตั้งหางไปเหมือนกันตรงเป๊ะเห็นบอกตรงเป๊ะ คันนี้ก็ ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ก็ช่างก็บอกว่าเวลาช่างตั้งให้ก็ได้ 90% นะครับ 90% บางหางก็แบบค่อนข้างดีเลยบางหางก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยเห็นบอกว่า วิ่ง ลองวิ่งตามเส้นนะครับวิ่งตามเส้นด้านขวาเนี่ยไปเหยียบเส้นนิดนึงนะครับนิดหน่อยเห็นบอกว่านิดหน่อย สถานที่จอดก็มีผลครับเพราะว่าวันนั้นไปจอดอยู่ตรงก้อนหิน จอดอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น เป็นหินคันนึง คันที่จอดอยู่ด้านนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ ตรงเพราะว่าตรงนั้นในช่วงนั้นจะเรียบแต่มาอีกหางนึงตรงนั้นมันจะเป็นก้อนหินเป็นหลุมเนาะเวลา ถ้าทำเนี่ย เกี่ยวกับต้องมีตั้งศูนย์ตั้งอะไรเนี่ยช่างจะเน้นมาจอดที่เรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้ครับมันนั้นตรงนี้มันมีแต่น้ำ <laughs> มีแต่น้ำมันทำอะไรไม่ได้ก็ต้องจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้มาจอดตรงนี้เรียบแห้งนะครับฝนไม่ตกมานานแล้ว ไปดูลูกหมาก นะครับ ถอดออกมาเป็นสภาพนี้ รุ่นนี้ก็อยู่ได้ประมาณสักปีนึง เต็มที่ก็ปีกว่า เห็นบอกก็ไม่ได้แบกเลยเนาะช่วงนี้ แต่มันน่าจะขาดมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะ ขาดขนาดนี้นะ ก็หมดแล้วครับเป็นทุกตัวเลยฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเปลี่ยนลูกหมากตัวใหญ่นะครับ ตรงเตงก็กินไปเยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่า ยังไม่เข้าเนื้อมากเท่าไหร่ ครับ ประมาณนึงแหละ เวลาดูครับ เราก็จะมาดูตรงบ่านี้นะครับ โทษครับมันมองไม่ค่อยเห็นสะท้อน บ่า ค่อนข้างแน่นนิดนึงครับ ถือว่าตัวมันเละมากก็ออกง่าย ตัวนี้ก็ ไปเยอะกว่าเพื่อนเนาะ แต่ก็ยังอยู่ นะครับ ไปเยอะกว่าเพื่อน ตัวอื่นก็เริ่มไปบ้างแต่ว่ามันก็น้อยไม่มากครับ ยังใช้ได้อีกเป็นปี2ปีสบายๆ แต่ก็ต้องคอยเช็คดูครับว่าถ้าเรา ไม่ได้แบกก็ไม่มีปัญหาอะไร สามเพลามันช่วยได้เยอะครับ แต่ถ้าเป็นสองเพลาต้องคอยดูนิดนึง ลูกหมากอ่ะตัวเล็กเสียหลายหัวเสียเยอะหลายตัวนะครับแต่ไม่ได้เป็นแบบทั้งหมดแต่ว่าช่างก็แนะนำให้ทำทีเดียวเพราะว่า พวกเนี้ยยางมันก็มีอายุการใช้งานถ้าเราทำแต่ตัวดีไปทำตัวได้เสียเลย ไปตัวที่มันใกล้แล้วไม่นานมันก็ไปช่างก็แนะนำทำทีเดียวเสียแค่แรงครั้งเดียวนะครับไม่ใช่วิ่งแล้วเดี๋ยว และอีกอย่างหนึ่งเราจะตั้งหางศูนย์ใหม่ด้วยเนาะ ถ้าตั้งศูนย์ใหม่ก็ เราต้องควรจะเปลี่ยนลูกหมากทั้งหมด นะครับ แล้วถ้าไม่ได้จริงๆหมายถึงว่าถ้ามันน็อตพวกนี้มันแน่นมากหมายถึงบางทีมันเกาะอยู่นานมันก็ไม่ค่อยอยากออก หลวมจริงแต่ไม่ออกนะครับก็ใช้ไฟเผา ช่วยนิดนึงนะ ก็อันนี้นะครับ ใช้แทนกับตัวยางที่ขาดเมื่อครู่นะครับอันนี้ ของช่างมีแต่ตัวใหญ่นะที่เป็น แบบเขาเรียกของช่างเรียกซูเปอร์ลีนมันเป็นสูตรผสมเนาะมันจะผสม2ตัว มีความแข็งเหนียวทนนะครับมันจะไม่ขาด ไม่แตกไม่ขาดนะครับ เคยเอามาลอง test ใช้ไฮดรอลิกกดเกิน กดตรงเนี้ยกดจนมันบีบมาครึ่งนึงมันถึงจะแตกนะครับมีความเหนียวยืดหยุ่น พอสมควรนะครับ อันนี้ยางก็แนะนำนะครับพวกนี้ประมาณสัก 4-5 ปีนะครับ ถ้า สายหนักนะครับ สายหนักสายบรรทุก หนักๆแบกๆเนาะ ก็แนะนำไม่เกิน4 ปี 5 ปีเต็มที่เลย นะครับอย่างของช่างนี้ถ้าเป็น3เพลาอย่างเงี้ย สายแบกสายบรรทุก รับประกันได้เลยครับอยู่ได้3 ปี 4 ปี 3 ปีมันอย่างน้อยนะครับอาจจะเปลี่ยนพร้อมกันไปเลยทุก4 ปีนะครับ หรือไม่สบายใจไอ้ตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้ก่อน2 ปีครับ ถ้าเป็นสายบรรทุกก็รู้กันอยู่เนาะถ้าเจอ ประเภทยางก็คงไม่เกินปี6 เดือนเต็มที่ นะปีเต็มที่อ่ะ อันนี้ครับเอามาใส่เหมือนกันปกติ นะครับ ประกบเข้านะครับ อย่างเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเอาไปใส่เองนะครับต้องดูตัวเสื้อนี้ด้วยเนาะของช่างจะตัวเนี้ยจะค่อนข้างจะพอดี นะครับฟิตกว่าปกตินิดเดียวเท่านั้น ช่างไม่ได้ทำเผื่อนะเพราะว่าเราทำเป็นสาย standard อย่างบางตัวบางคันเนี่ยตรงนี้จะหลวมก็คือผ่านการใช้งานมานานเยอะเนี่ยบางทีอย่างถ้าดูคลิปที่แล้วของช่างทำหางไป อาจจะไม่ได้เรียกคลิปที่แล้วนะตั้งแต่ ปีปลายปีต้นปีหรือปลายปีที่ช่างลงไปเนี่ย มันจะหลวมมากเลย อย่างนี้ไม่หลวมนะ ถ้าใส่ตัวนั้นใส่เข้าไปแล้วมันมิดเลย ทะลุต้องพอกบ่า นะครับตัวนั้นต้องพอกบ่าแต่ตัวนี้ไม่ถึง ไม่ต้องพอกนะครับยังแน่นยังกลมสวยนี่มีรอยสึกนิดหน่อยเท่านั้นเอง รอยสึกไม่เยอะรอยสึกไม่เยอะนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปเสร็จ ไม่ต้องทาจาระบีตัวนอกก็ได้นะครับตอนหลัง เพื่อความแน่นนะครับ มันเคยมีอุบัติเหตุอย่างที่บอกนะครับ เคยมีอะไรเสียช่างก็จะบอกครับไม่ใช่ว่าโอ้ perfect เหลือเกินช่างไม่เคยทำอะไรเสียเป็นไปไม่ได้ นะครับเคยมีน็อตหลุดอยู่นะครับ ช่างก็เลยตอนหลัง กลัวว่ามันจะหลวมก็เลยไม่ทาละจาระบีเราทาเฉพาะตัวแกนก็ได้นะครับทาตัวแกนเนี่ยเคลือบแกน ถ้าเราคิดว่าเราแกนเราจะใช้ ไปสักรอบหนึ่งก็ทาชุ่มๆหน่อยนะครับ แต่ถ้า ไม่ซีเรียสอะไร 2-3 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งเปลี่ยนยกไปก็ดีครับเพราะว่าตัวนี้บ่ามันจะไม่สึกถ้าบ่ามันใช้งานมันอาจจะมีการจมไปบ้างถ้าเกิดว่า สายแบกเนาะ แต่ถ้าไม่แบกก็อยู่ไปเลย4 ปี 5 ปีสบายๆครับ นี่ครับมันจะยาวกว่านี้นิดเดียว เสร็จแล้วอัดเนี่ยมันจะบีบบี้ไปพอดีเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยโอเค ครับตัวนี้ของช่าง ผลิตเองจำหน่ายเองนะครับ มีให้เซลล์ มีคนไปช่วยขายอยู่ ที่คนสองคนเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นก็จะขายเองซ่อมเองนะครับไม่ได้ไปส่งใครไม่ส่งร้านค้าเพราะว่าร้านค้าบอกว่า ถ้ามันทนขนาดนี้ แล้วตูจะไปขายใคร <laughs> ช่างก็พูดไม่ออก ก็ ผมก็บอกว่าผมก็เป็นเหมือนกัน เพราะกว่าผมจะได้ซ่อมทีหนึ่งก็ 3-4 ปี 4-5 ปีบางคัน6 ปี จนช่างนึกว่า ไม่ทำกับช่างแล้ว นะครับ เสร็จมาเจอหน้ากันอีกที 6-7 ปีเฉพาะหางนะแต่ว่าส่วนหัวทำกันอยู่บ้างเป็นบางอย่างนะครับ โอ้มันก็ทนเกินจริงแหละ แต่ก็ ตัดปัญหาไม่ให้ลูกค้ามาบ่นว่าเราว่าใส่ไปแล้วเอ๊ะทำไมเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเสียเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเสียเปลี่ยนบ่อยเปลืองค่าแรง นะครับ อันนี้ก็ ค่าของก็อาจจะแพงกว่าท้องตลาดนิดนึงนะครับผมหมายถึงว่าอย่างยางเนี่ยราคาเท่านี้ของช่างก็จะโดดขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัวนะครับ แต่ว่าการใช้งานมันอาจจะได้ ถ้าสำหรับคนสายแบกเนี่ยได้มากกว่ากัน 3-4 เท่าตัวเลย นะครับโอเค มาดูใส่ตัวใหญ่แล้วนะครับ ให้ชัวร์ก็ยิงกันอย่างนี้แหละครับ บล็อกใหญ่ยิงเลยชัวร์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวล็อก จับล็อกแล้วเชื่อมเลยครับ เพราะที่นี่ไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆครับเที่ยวที่แล้วดูเหมือนไม่ค่อยดีก็แจ้งไปแล้วรอบหนึ่งก็ยังไม่เปลี่ยนเนาะ ตอนนี้ มันเละเทะ <laughs> เละเทะเลย สแลกก็ดูแน่นอยู่นะครับ ค่อนข้างแน่นอยู่ทุกตับเลยนะครับช่างดูให้แล้ว เพราะโดยปกติเนี่ย ถ้ามันเป็นเยอะเนี่ย ช่างก็จะปรับให้หมดหมายถึงว่าถ้า สแลกมันหลวมช่างก็จะแจ้งแล้วก็จะขันเสริมให้นะครับ เสริมให้ลูกค้า นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันค่อนข้างแน่นก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมให้ละเพราะว่าน่าจะปรับให้ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะครับที่ว่าเปลี่ยนลูกหมาก เปลี่ยนแขนลูกหมากไปแล้วก็มาปรับตั้งแขนตัวนี้เนาะว่าซื้อมาได้ปี ก่อนเรียกว่าซื้อมาไม่นานก็มาให้ช่าง ปรับทำให้นะครับ เนี่ยคันนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าสูงกว่าเดิมเยอะประมาณหนึ่งนะครับผม เยอะประมาณหนึ่งก็อาจจะเรียกว่า 2-3 เซนเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวก็ทำความสะอาดครับตัวนี้มันขี้ยางเนาะเวลาใช้ไฟมันก็จะมีขี้ยางติดอยู่ครับทำความสะอาด ทำความสะอาดทั้งตัว แขนแล้วก็ตัว เต้านะครับตัวเต้าแล้วก็ตัวแขนลูกหมากนะครับผม ตัวแขนเนี่ย ทำสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยครับวันนี้ก็ใช้เวลาในการซ่อมอยู่ประมาณสัก เอาถึงตอนนี้ละกัน ถึงตอนนี้ก็ใช้เวลาไป เกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ คิดว่าอีกสักชั่วโมงเศษๆหรือกว่านั้นนิดหน่อย โดยรวมก็3 เพลาไม่เกิน4 ชั่วโมงครับ3 ชั่วโมงก็ใกล้เคียง นะครับนอกจากว่ามันยากมากๆหรือติดขัดหรือต้องยิงสแลกเพิ่มมานั้นอาจจะต้องเพิ่มเวลาไปอีกนิดนึงนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ